สวัสดีค่ะครูปุ้ยค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเจ้าตัวแปรงสำหรับปัดฝุ่นนะคะของ NSI นะคะ หรือ ภาษาอังกฤษเราของเราจะเรียกว่าอาจจะออกเสียงยากนิดนึง ชื่อว่า Plush Brush นะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นพลาสติกอย่างดีนะคะ เวลาที่เราปัดฝุ่นบนเล็บนะคะ จะทำให้ฝุ่นเนี่ย ออกได้ดีกว่าแปรงที่เป็นขนสำหรับเหมือนแปรงปัดหน้าปัดแก้มทั่วไปนะคะ ตัวนี้จะปัดทำความสะอาดฝุ่นออกได้ดีมากกว่านะคะ แล้วก็ฝุ่นจะไม่ฟุ้งกระจายขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถ ล้างทำความสะอาดได้นั่นเองนะคะทำให้ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคต่างๆ หรือว่าไม่เก็บสะสมฝุ่นมากจนเกินไปนะคะทำให้ ดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็ของลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ